สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเส้านะคะของชาวราศีตุลประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ จะได้นำไปปรับใช้ไปประกอบการตัดสินใจกับสถานการณ์รักสามเส้าที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะคะ ชาวราศีตุล คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ด้วยความที่เป็นการเปิดไพ่โดยรวมสามารถที่จะดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนา โดยเราดูที่เรื่องราวเป็นหลักนะคะ มากัน <coughs> ดูสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนนะคะ คือจะว่าไปอ่ะ คุณทั้งสองคนยัง ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ ยังรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มห่างแล้ว เริ่มห่าง เริ่มต่างคนต่างอยู่ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกดีที่มีต่อกัน อ่ะ มันก็เป็นความรู้สึกของความเป็นเพื่อน ความรู้สึกของคนที่เป็นแฟนที่ อาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้หวาน ความโกรธเคืองอาจจะน้อยลงแล้วนะคะ แต่ความเสียใจยังอยู่ ในขณะเดียวกันแม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่ายัง ยังคาดเดาอนาคตได้ยากลำบาก ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วนะ มันมีทั้งสามไม้ มีเดอะฟูล มีสองไม้ บ่งบอกถึงใครบางคนเริ่มจะถอดใจ ใครบางคนทำอะไรก็ตามใจตัวเอง อาจจะเป็นแฟนคุณก็ได้ มันเหมือนกับว่าเขา เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำ อยากไปไหนก็ไป เอ่อ อยากคุยกับใครก็คุย อยากไปอยู่กับมือที่สามก็ไป มันเหมือนกับว่า การที่จะมาแคร์กัน มายึดติดกันเริ่มน้อยละ ตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลเอง แม่หมอมองว่าคุณเองคุณก็อาจจะถอดใจละ แฟนคุณแน่นอนเขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ จะเลือกคุณหรือจะเลือกมือที่สามหรือจะทำอย่างไร แต่ว่ายัง ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องก้าวออกไปนะคะ นะ ยัง ยังยืนนิ่งกันอยู่ <coughs> นะคะ ไพ่ทึกใบนะ มัน มันก็จะดูนิ่งๆอะเนาะ ในขณะเดียวกันอนาคตยังคาดเดาได้ยาก คุณเองนะที่ถอดใจเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอออยู่ตรงนี้มันก็อาจจะ มันก็ มันก็ยังมั่นคงในระดับหนึ่งอะเนาะ แต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเดินออกไปแล้วอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง ชีวิตเราจะดีกว่านี้ไหม เราจะลืมเขาได้เร็วหรือเปล่า หรือจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มัน มันค่อนข้างที่จะยังอยู่ในช่วงของการคิดการพิจารณาและการตัดสินใจค่ะ แต่รู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้ เอาใจใส่คุณมาก เหมือนกับว่าเออพูดคุยกันได้ แต่ว่าไม่ได้ยึดติด ไม่ได้เกาะติด มันเหมือนกับว่า อ๋อ โอเค ถ้าสมมติว่าคุณจะไป คุณจะเลิกเมื่อไหร่ ก็ ก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร มันออกแนวนี้ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ยังเสียใจไหม ก็ยังเสียใจอยู่นะคะ อาจจะมีบางความรู้สึกที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากให้มันจบ คุณ คุณอยากจะไป คุณอยากจะใช้ชีวิตของคุณเอง แต่ว่าต้องบอกว่าคุณยังไม่เข้มแข็งพอค่ะ มันมีทั้งห้าถ้วย มันมีทั้งเก้าดาบ บ่งบอกถึงคน คนที่ยังอ่อนไหว ยังมีเสียใจ ยังคิดมาก ยังกังวล ยังมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจอยู่ และยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจด้วย บางทีเราก็ทำเฉยๆ ทำมอง อาจจะไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยไปกดดันอยู่ในพื้นที่ของเรา เหมือนกับว่า อาจจะมีกลัวเล็กๆในใจก็ได้ กลัวว่าเออพอไปกดดันเขามาก ไปพูดไปคุยเรื่องนี้มากๆนะ ตอแยมากๆ เดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน เดี๋ยวมันจะต้องเลิก เพราะว่าคุณเองคุณอาจจะด้วยสภาพจิตใจแม่หมอว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเลิกในตอนนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับเออ ก็พยายามประคับประคอง สงบปากสงบรับคำเราไว้อยู่ เรายังไม่กล้าไง หมายถึงยังไม่กล้าไปนะคะ แฟนของคุณค่ะ อ่า มา ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เลือก ไม่ตัดสินใจนะคะ อุ้ยขออภัย มีทั้งเก้าถ้วย มีทั้ง The High Priestess นะคะ ไพ่สองใบมันเป็นไพ่รักซ้อน เอ่อ เป็นไพ่ของรักสามเส้า เป็นไพ่ของการที่ใครคนใดคนหนึ่งยึดมั่นในความ ต้องการของตัวเองเป็นหลักให้ความสำคัญกับ กับตัวเองอะนะคะ กับความสุขของตัวเอง เอ่อ อาจจะคิด ตัดสินใจช้านะ แล้วเขาก็มีอิสระในการที่จะทำโน่นทำนี่นะ ทำตามใจตัวเองได้หมด คิดช้าตัดสินใจช้า ต้องขอดูความรู้สึกเขาหน่อย คุณน่ะเครียด คุณน่ะกดดัน แต่ไพ่ของเขาออกแนวเออ ฉันก็มีความสุขตามอัตภาพของฉันเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ต่อให้คุณทุกข์ใจ คุณทุกข์แค่ไหนนะคะ ไปบอกเขา เขาก็จะแบบว่า เออ เขาก็จะคิดในแง่ว่า อ๋อ อ๋อ มันก็เรื่องของเธอ อันนี้ของฉัน ฉันก็มีความสุขในส่วนของฉัน เขาอยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่นะ แต่อาจจะยังไม่ได้รับคำตอบ นะคะ ไม่แน่ใจว่าคือจริงๆแล้ว ถามว่าเขาอะ อยากจะเลิกไหม แม่หมอว่าเขาก็ไม่ถึงขั้นว่าอยากจะเลิกนะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไป คิดว่าเขาเองเขาไม่ห้ามค่ะ แต่การที่คุณจะไปบอกให้เขาว่าให้เขาเลิกกับมือที่สามแล้วกลับมาอยู่กับคุณเหมือนเดิม มีคุณคนเดียวในชีวิตอาจจะดูยากในความรู้สึกของเขานะ แล้วก็แฟนคุณถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขานิ่งๆเฉยๆนะ เขาไม่ค่อยสนใจเรา เพราะเขาไม่อยากทะเลาะ เขากลัวว่าจะทะเลาะและกลัวว่ามันจะบานปลายด้วยค่ะ กับมือที่สามนะคะ ถึงแม้ว่าเขายังรู้สึกดี เขาก็ยังชอบกันอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีความพยายามที่จะแบบ แม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่ากับมือที่สามเขาใส่ได้เต็มที่อะค่ะ ใส่อารมณ์นะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ เหมือนเขาเป็นผู้นำทางโน้นแบบเต็มที่เลย เป็นคนนำ เป็นผู้นำ เป็นคนดูแล เป็นคนที่จัดการชีวิตของทางโน้นทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขา โมโหหงุดหงิดใส่ได้เต็มที่นะ มันเป็นอะไรที่แม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่าเขา พอไปทางนั้นแล้วเขาอยากจะทำอะไรเขาทำได้ตามใจตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง นะ แบบจะโวยใส่ก็โวยได้เต็มที่ลงเต็มที่ประมาณเนี้ย กับคุณเองอาจจะยังมีเกรงๆกันบ้างนะคะ เอาล่ะ ขอดูสถานการณ์หน่อย แต่ว่าเขายังชอบมือที่สามอยู่นะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาคิดว่าเขาจะเลิกกับมือที่สามหรือเปล่า ตอนนี้ยังนะคะ แต่อาจจะมี มีแบบว่าเออ มีปากมีเสียง มีต้องเกรง เออ เขาเรียกปรามปรามกันไว้บ้าง ปรามปรามกันไว้บ้างกับมือที่สาม ไม่ถึงกับราบรื่นนัก แต่ว่า ก็ ก็ยังชอบอยู่ค่ะ <coughs> ระหว่างคุณสองคนตุลาคมค่ะ มีโอกาสมาวนเวียนพูดคุยกันในเรื่องนี้อยู่นะคะ แต่อยากให้ระวังจังเลย แม่หมอรู้สึกเหมือนกับว่าโอกาสวนเวียนกลับมาพูดคุย มันจะวนเวียนไปไปกลับกลับตลอดเดือนนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มที่จะทะเลาะเบาะแว้ง มีแนวโน้มที่จะถึงขั้นแตกหักเหมือนกันนะคะ มันมี The Tower ขึ้นมาด้วยนะ The Tower บ่งบอกถึงบางทีสภาวะที่คุยคุยกันอยู่ดีๆ เอ่อ เริ่มเสียงดัง เริ่มใช้อารมณ์ เริ่มทะเลาะนะ จากที่ตอนแรกอาจจะคุณตั้งใจจะคุยดีๆ เขาก็ตั้งใจจะคุยดีๆ ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทะเลาะกัน แต่มันเหมือนกับ อ่า โอเค พูดแรงขึ้น อารมณ์เริ่มขึ้น เริ่มโมโห เริ่มควบคุมคำพูดคำจาไม่ได้ โอกาสจะแตกหักมีเช่นเดียวกัน ชาวราศีตุลลัคนาตุลท่านไหน ที่คุณยังไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไปนะคะ เอ่อ หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดคำจาที่รุนแรง ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันคงยังไม่จบภายในเดือนนี้ ก็ไม่ต้องไปคุยไปเคลียร์ในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ก็พยายามอยู่กันแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามที่จะปรับให้มัน ให้เวลาพูดคุยกันให้มัน ให้มันมีความสุขไม่ใช้อารมณ์ มัน มันออกแนวนี้ค่ะ ถามว่าแล้วระหว่างคุณกับเขามันจะมีความสุขเหมือนเดิมไหมตุลาคมไม่นะคะ นะ คุณเองคุณยังคงต้องรอ คุณยังคงต้องรอการตัดสินใจ นะ คุณยังคงต้องแบบ เอ่อ อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยสบายใจ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมันก็ใกล้แล้วอะเนาะ มันมีไพ่กงล้อขึ้นมา นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะใกล้ๆถึงเวลาเราถึงจะรู้ว่า เราจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร ตัวชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ คุณอาจจะเริ่มคิดถึงทางเลือกอื่นๆนะคะในเดือนตุลาคม เริ่มวางแผนชีวิตนะเริ่มวางแผนชีวิตว่าเอ่อเริ่มมีทางเลือกเข้ามาแล้วเช่นหนึ่ง ถ้าสมมติว่าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะสมมติว่าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ไปคุณจะใช้ชีวิตของคุณอย่างไรคุณจะอยู่ที่ไหนดูแลตัวเองยังไงจะก้าวไปในทิศทางไหนนะเริ่มคิดแล้วสองถ้าสมมุติว่าแฟนคุณเดินออกจากคุณไปนะคะคุณจะอยู่ยังไงคุณจะรับมือกับความรู้สึกรับมือกับสถานการณ์อย่างไรนิ่งมากขึ้นนะคะสีไม้กับ The Hermit นะแม่หมอมองว่าคุณนิ่งมากขึ้นเริ่มคิดเริ่มถามใจตัวเองเริ่มทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเอ๊ะเขาไปมีคนอื่นเพราะอะไรนะเริ่มหาคำตอบละเขาไปมีคนอื่นเพราะอะไรเราบกพร่องหรือเปล่า นะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่บกพร่องอ่ะโอเคเกิดสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเขากลับมาเอ๊ะแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกไหมเริ่มทบทวนเริ่มประเมินนะคะและเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆว่าเราจะทำอย่างไรกับชีวิตถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ความเครียดความกดดันแม่หมอว่าน้อยลงคุณจะตั้งสติได้มากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ เริ่มพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลละ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเออจะตัดสินใจได้จริงจังนะคะเพราะบางทีมันยังอยู่ในความคิดมันยังอยู่ในการพิจารณายังไม่ได้เลือกทางเลือกเหล่านั้นนะคะ สำหรับแฟนคุณค่ะ เขาก็พยายามที่จะมีความสุขในแต่ละวันของเขาเออคนคนนี้เป็นคนที่ <laughs> คือรู้สึกเหมือนกับเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ เหมือนกับว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะอะไรจะเกิดก็ไม่ให้มันเกิดถ้าสมมุติว่าคุณยังอยู่ตรงนี้เขาก็พยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเอ่อไม่เลิกกับคุณนะนะแล้วก็ไม่ได้เลิกกับมือที่สามแม่หมอมองว่าเขายังไม่เลิกกับมือที่สามนะคะเขาคงจะยังพยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างไว้ให้แบบว่าคือพยายามให้สถานการณ์ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเขาเออพูดแบบนี้ดีกว่า เหมือนกับเขาควบคุมได้นะควบคุมสถานการณ์ได้บางทีอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยมีความเครียดมีความกดดันบ้างอาจจะกลัวกลัวว่าคุณจะไป กลัวว่าคุณจะเลิกแต่สุดท้ายแล้วนะคะเขาก็คงจะเอ่ออยู่ในพื้นที่ของเขาที่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามั่นใจที่สุดนะเขาก็จะทำสิ่งนั้นค่ะ กับตัวคุณนะคะ เขาก็ยังรักยังชอบอยู่นะนะคะเขาก็ยังรักยังชอบอยู่แต่ว่าเขาก็มองดูเหมือนกันว่าเออบางทีระหว่างคุณสองคนนะคะทะเลาะก็บ่อย นะมีปากมีเสียงกันก็บ่อยแล้วรู้สึกว่าการที่จะสานต่อความสัมพันธ์มันยากจังเลยมันมีความโกรธละมีความโกรธมีเรื่องของความหึงหวงมีเรื่องของความหวาดระแวงในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะกำลังคิดกำลังพิจารณาว่าถ้าสมมุติว่าเขา เขากลับมาอยู่กับคุณเหมือนเดิม สถานการณ์อาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะคุณก็คงจะระแวงเอ่อ เอาเอาเอาขออนุญาตยกตัวอย่าง สมมุติเขาเลิกกับมือที่สามแล้วเขากลับมาหาคุณนี่คือในความรู้สึกของเขานะคะถ้าสมมติว่าเขาเลือกคุณ เขามองว่าคุณก็จะยังคงระแวงเขาคุณก็จะคงมาตามติดนะมาแบบว่าเออเนี่ยเธอยังไปติดต่อกับมือที่สามกับคนนั้นอยู่หรือเปล่าเธอยังนู่นเนี่ยเขามองไปอนาคตในลักษณะนี้เขาคิดแบบนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลย มันยากที่จะสานสัมพันธ์ต่อแต่ความรู้สึกรักความรู้สึกชอบยังอยู่นะคะถ้าคุณยังสงสัยว่าเขายังชอบคุณอยู่ไหมเขาก็ยังชอบคุณอยู่ค่ะแต่เพียงแต่ว่าเริ่มคิดเริ่มพิจารณาแล้วล่ะว่าสมควรที่จะไปต่อกันหรือเปล่านะคะ ยังไม่ได้ตกลงใจว่าจะเลือกคุณ กับมือที่สามค่ะ ยังอยู่นะคะยังนิ่งๆทรงๆเขาก็ยังพยายามประคับประคองกันนะคะยังพยายามที่จะดูแลกันบางทีคนของคุณอาจจะไปแบบ บางทีพูดคุยกันหรืออะไรมันมันมันไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกนะ กับคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากอยู่ด้วยอยากคุยด้วยมากกว่าแต่ทางมือที่สามเองแม่หมอก็มองว่าเขาน่าจะพยายามที่จะประคับประคองพยายามจะดูแล อะไรแบบเนี้ยนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างนิ่งแต่ว่า ยังไม่ได้ตกลงใจว่าจะเลิกนะคะยังไม่ตกลงใจว่าจะเลิกแต่อาจกำลังคิดกำลังลังเลสองจิตสองใจแต่มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่อยากเลิก เขาคงจะประคองแล้วก็ ให้มันอยู่ในสถานการณ์นี้ต่อไปอีกในเดือนตุลาคมค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ทำในสิ่งที่คิดว่าคุณจะสบายใจมากที่สุดนะคะอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดขอให้คุณมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะมั่นใจว่าจะมีเขาหรือไม่มีเขาชีวิตคุณยังคงต้องดำเนินต่อไปคุณยังต้องทำงานคุณยังต้องหาเลี้ยงตัวเองคุณยังต้องต้องพยายามที่จะสร้างความสำเร็จให้ตัวเองในขณะเดียวกันบางทีความสุขมันอาจจะอยู่ตรงที่ว่าเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเลือกมือที่สามหรือเขาจะทำยังไงเราแค่ใช้ชีวิตของเราไป นะคะนะมันมีความสุขอยู่ในนั้นอยู่ในระหว่างทางการใช้ชีวิตคนเดียวการไปกับเพื่อนการทำอะไรที่แบบว่าเออที่จะทำให้เรามีความสุขเราก็ทำแบบนั้นแหละนะอะไรที่มันมีทุกข์ปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วางนะคะเป็นอิสระจากความทุกข์ใจทั้งปวงอิสระจากความคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างแค่ดูแลความสุขของตัวเองนะคะแค่นั้น นะคือคือฟังมันก็ง่ายเนาะ <laughs> พูดพูดง่ายแต่ว่ายังหวังว่าชาวราศีตุลจะทำได้นะคะถือว่าเป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจากไพ่นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะโอกาสหน้ามาอัปเดตกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ